สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมผ่านช่อง YouTube มวยไทยเซียนบ้านนอก ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ตัวช่วยมวยตู้ มวยหูเซียนบ้านนอก ชี้ตัวเล่นเน้นบรรยากาศ ราคากลางอากาศฉับไวแม่นยำ ดูราคาพักยกให้สมาชิก ดูหน้าเสือให้สมาชิก ไม่ใช่มีแค่ราคาต่อรองนะครับ ผมชี้ตัวเล่นสั่งแต่งตัวบางทุน ดูมวยแทนสมาชิกอะครับ สั่งเล่นก็เล่นไปครับ สั่งแต่งตัวก็แต่งตัวครับ ผลงานสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ทุกช่องครับดีมากๆเลย ก็ขอขอบคุณสมาชิกใหม่ที่เข้ามาใช้ดีและบอกต่อใช้ดีและชอบ แนะนำญาติสนิทมิตรสหายมาฟังกัน อยากให้สมาชิกใหม่ๆทดลองฟังดูนะพฤหัสศุกร์วันละ200เสาร์อาทิตย์วันละ300รายเสียงเดือนละ400รายเดือนเดือน 1,000นะครับมวยหูผ่านกล่อง เปิดใจดูแล้วสมาชิกเปิดใจดูเลยนะครับ ไม่ดังนะแต่พาได้ตังค์ครับ อยากให้สมาชิกมาทดลองฟังดูนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าผมสู้หูใหญ่ ๆ ดัง ๆ ได้ครับ ดูอยากให้สมาชิกเปิดใจฟังดูครับอยากให้เชื่อใจผมสักครั้งครับทดลองฟังดูครับ สนใจติดต่อเลยครับ ID Line GOGLE9797 หรือโทร 0971251440 โทรมาสมัครกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง วันนี้ก็มาเข้าวิจารณ์แล้วในศึกของมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 27 กุมภาพันธ์ 2565 ช่อง 7 สีถือเป็นมวยตู้ยอดฮิตนะครับเรตติ้งอันดับหนึ่งตลอดกาล คู่ที่ 1 เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 21 รอบ8คนสุดท้าย เดชภาคินศิษย์กำนันจิรวัตรพบกับทางด้านของขุนศึกสอเดชพันธ์ในพิกัด 114 ปอนด์มาดูเดชภาคินศิษย์กำนันจิรวัตรกันก่อนครับซ้อมที่ค่ายศิษย์หนุ่มน้อย เป็นมวยจังหวะฝีมือครับตักเตะดักต่อยอาวุธออกได้รวดเร็ว หลักเหลี่ยมสมองมวยคิวมวยถือว่าดีครับวงในขวางหน้าดันแทงแข็งแกร่งแข็งแรงมีศอกคม ฟอร์มหลังมาชนะน้องยศศรีก้องนภาศิษย์ก้องนภา ชนะน้องยศศรีเพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ไฟล่าสุดมาชนะคะแนนขุนศึกสอเดชพันธ์31 ตุลา64ที่ช่อง7สี วันนี้เจอกับคู่ปรับเก่าขุนศึกสอเดชพันธ์ซ้อมที่ค่ายสอเดชพันธ์สารวัตรชีพให้การดูแลอยู่นะครับ เป็นมวยเตะขาต่อยหมัดหมัดออกได้แรงครับปั้มตีเด้งเข่าครับขยันออกอาวุธแข็งแกร่งแข็งแรง หัวใจเกินร้อย ฟอร์มหลังมาชนะน้องไอสามพลังเพชรโชแชมเปี้ยน แพ้คะแนนเดชภาคินศิษย์กำนันจิรวัตรไฟล่าสุดมาแพ้คะแนนภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์23 มกราคม65 ที่ช่อง7สีวันนั้นดูว่าขุนศึกสู้ไม่ได้นะครับคู่นี้ผมชอบไปที่เดชภาคินศิษย์กำนันจิรวัตรนะครับดูรูปร่างได้เปรียบสมองมวยคิวมวยดีกว่าบล็อกหมัดบล็อกศอกครับผมดูว่าชนะได้แบบเบอร์นะครับ ชอบที่เดชภาคินศิษย์กำนันจิรวัตรจะชนะขุนศึกสอเดชพันธ์ คู่ที่ 2 ครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 21 รอบ8คนสุดท้ายเช่นเดียวกันนะครับพิกัด 114 ปอนด์ ภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์พบกับทางด้านของวุฒิกรสวนน้ำทานคีรี มาดูภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์กันก่อน ซ้อมที่ประกรณ์พรสุรินทร์เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่อง เก็บกันบังโต้วงในแข็งแกร่งแข็งแรง หมัดศอกออกได้คม ชื่อเสียงในเมืองกรุงนะครับความเป็นมวยผมดูว่าดีกว่าวุฒิกร ฟอร์มหลังมาแพ้คะแนนเอสเทวดาตอสุรัตน์ ชนะคะแนนเพชรมงคลศิษย์สารวัตรเสือ ไฟล่าสุดก็มาชนะคะแนนขุนศึกสอเดชพันธ์ 23 มกราคม 65 ช่อง 7 สี วันนี้เจอวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีหรือวุฒิกรปอเพชรศิริ ซ้อมที่ค่ายสอเทียนโพเป็นมวยจังหวะฝีมือดักเตะออกแข้งขวาแม่นๆอาวุธหลากหลายวงในไล่แขนแข็งแกร่งแข็งแรงยัดไส้แทงแล้วเก็บแทงแล้วยัดไส้ครับแทงแล้วคา แก้เกมดีตัวนี้อาวุธออกด้วยเร็วความแข็งแกร่ง ผมดูเป็นรองครับทางด้านของภูมิใจไทยตัวนี้ครับสมองมวยคิวมวยภูมิใจไทยดีกว่าครับ ฟอร์มหลังของวุฒิกรมา ชนะคะแนน เพชรพการสอสละชีพชนะคะแนนไฟพิฆาตอันสุขุมวิทไฟล่าสุดมาชนะคะแนนเพชรมงคล ส่วนหลวงรถยก 23 มกราคม 65 ช่อง 7 สี คุณเนี้ยออกชอบที่ภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์นะผมดูอาวุธครบเครื่องกว่าแข็งแกร่งแข็งแรง บารมีมวยดีกว่าจะชนะวุฒิกรสวนน้ำทานคีรี คู่ที่ 3 ครับเป็นทางด้านของต้มยำกุ้งประกรณ์พรสุรินทร์พบกับทางด้านของพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์ในพิกัด 126 ปอนด์ ต้มยำกุ้งประกรณ์พรสุรินทร์ครับหรือว่าต้มยำกุ้ง หรือว่าเพชรช่างปีสิทธิ์ช่างปี ซ้อมที่ประกรณ์พรสุรินทร์เป็นมวยจังหวะฝีมือครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครบเครื่องอาวุธรุนแรงหนักแรงทุกลูก ช่วงหลังครับสภาพร่างกายดีขึ้นมาครับฟอร์มหลังมาชนะคะแนนอนันตชัยโรงเรียนกีฬาลำปาง แพ้คะแนน เพชรแสนแสบวีระพลบ้านมวยไทย ไฟล่าสุดมาชนะคะแนนเพชรมรกตสิทธินายกทวีปตะพงศ์26 ธันวาคม 64 ช่อง 7 สี วันนี้เจอพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์หรือว่าพรเสน่ห์สอเทียนโพ เป็นมวยซ้อมที่ค่ายสอโชคมีชัยครับเป็นมวยสูงยาวเข่าในล้วนๆนะครับเดินปั้มเดินตียัดไส้แข็งแกร่งแข็งแรงชวนทะเลาะไม่เลิกหมัดศอก เสริมช่วงหลังครับมีศอกมีหมัดมาเสริมครับปอดใหญ่ปลายแรงหัวจิตหัวใจดียืนระยะและมั่นคง ฟอร์มหลังมาแพ้คะแนนมังกรทองสิทธินายกทวีตพงศ์ แพ้คะแนนชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลและไฟล่าสุดมาแพ้คะแนนแลมบองรีสอร์การค้า26 ธันวาคม 64 ช่อง 7 สี คู่นี้ผมชอบที่ต้มยำกุ้งประกรณ์พรสุรินทร์ ด้วยที่ว่ามี ช่วงหลังสภาพร่างกายดีกว่าฟอร์มสดกว่า หนักแรงกว่าจะชนะพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์ คู่เอกครับป้องกันแชมป์รุ่นฟลายเวท 126 ปอนด์เวทีมวยช่อง 7 สี คมเพชรศิษย์สารวัตรเสือเจ้าสมิงดำโชจารบุญในพิกัด 126 ปอนด์ มาดูคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือกันก่อนครับวันนี้ใช้เป็นคมเพชรโชคบางแสน ซ้อมที่ศิษย์สารวัตรเสือ เป็นมวยตัวฝีมือครับครบเครื่องถอยตั้งรับจับทาง เตะขาต่อยหมัดหนักแรงทุกลูกอาวุธแข็งอาวุธดุดันเลยครับผมดุดันแข็งแกร่งดุดันหัวจิตหัวใจดีมั่นคงยืนระยะและมั่นคง แต่ฟอร์มหลังครับช่วงหลังครับผมดูว่าโดนเลยยุบโดนเลยย่นบ่อยนะครับ ฟอร์มหลังมาชนะคะแนนเพชรรุ่งเรืองออสตึกแดง แล้วไฟล่าสุดมาแพ้คะแนนรณชัยตอรามอินทราที่ราชดำเนิน วันนี้เจอสมิงดำชอจรบุญหรือว่าสมิงดำไบอามี่คอนโดบางปู ซ้อมที่พีเคจังหวะฝีมือครบเครื่องรุนแรง วงในแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจดี ช่วงนี้นะครับไอ้สมิงดำฟอร์มสดเหลือเกินครับฟอร์มกำลังเข้าฟอร์ม top form เหลือเกินช่วงนี้ฟอร์มหลังมาชนะคะแนนเพชรรุ่งเรืองออสตึกแดงชนะคะแนนรณชัยตอรามอินทราและไฟล่าสุดมาชนะคะแนนโยธินเอฟเอกรุ๊ป ที่อ้อมน้อย 8 มกราคม 65นะครับคู่นี้ชอบที่สมิงดำชอจรบุญนะครับ ฟอร์มสดกว่าช่วงหลังหัวจิตหัวใจดีกว่าใจชนะคมเพชร โชคบางแสนบล็อกปัดบล็อกศอกให้ได้นะแต่ว่า เด็ดติดดาวมีไหมครับเด็ดติดดาวมีนะครับ คู่หนึ่งชอบที่สมิงดำชอจรบุญเด็ดติดดาว4ดาว แล้วก็ภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์นะครับเด็ดติดดาว4ดาวเช่นเดียวกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับตัวช่วยมวยตู้นะครับท่านใดสนใจหาตัวช่วยมวยตู้มวยหูเซียนบ้านนอกอย่าเพิ่งทิ้งหูเก่านะครับลองเทียบฟังดูก่อนครับ ว่าของผมกับหูเก่าของท่านของใครดีกว่า เปิดใจฟังดูครับอยากให้สมาชิกทดลองฟังดูเลยครับรายวันครับพฤหัสศุกร์วัน200เสาร์อาทิตย์วัน300รายเดือนเดือน1,000รายเสียงเดือน400นะครับสนใจก็ติดต่อ ID ไลน์ GOOGLE9797 หรือโทร 0971251440 ผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ฟังจนจบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปทรรศนะมวยไทยมาให้สมาชิกได้ข้อมูลตรงนี้ไปต่อสู้หน้าตู้ เล่นมวยนะครับเข้าตัวถูกแต่งตัวบางทุนกินสองข้างขอทุกท่านครับโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ